สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วยนะคะ เพียงแค่ส่งลิงก์ให้กับทางร้านเท่านั้นเอง วิธีการเติมนะคะ ก็สามารถดูตรงคลิปของแม่บ้านได้เลย หรือว่าจะสอบถามโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีช่องทางติดต่อ2ทางด้วยกันคือทาง LINE แอดนะคะ แล้วก็เพจ Facebook นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ส่วนเรื่องเรทราคานะคะ สามารถเช็คได้ตามนี้เลย หรือว่าเช็คกับทางร้านได้นะคะ เพราะว่าเรทราคาเนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะฉะนั้นก่อนเติมทุกครั้งแนะนำให้ถามทางร้านก่อนนะคะ หากแจ้งว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คใหญ่สุดนะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะขอมารวมแพทอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าเพิร์ลไว้ในคลิปเดียวเช่นเดียวกันนะคะเนื่องจากว่า พูดง่ายๆก็คือ GM ยังแปล patch โซไม่เสร็จนะคะ มันก็เลยทำให้ patch เงียบเหงานิดนึงนะคะ ก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยแหละเนาะมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ โอเคป่ะ เราก็ไปดูกันนะคะว่ามีอัปเดตมีอะไรให้เรากันบ้างไปเลย เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ วันนี้ก็มีอาชีพ Warrior Ranger Ninja Wizard แล้วก็ Dark Knight นะคะ อาชีพต่างๆก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาของ skill นะคะ ต่างๆนั่นเองก็จะมีกันคนละ 1 หรือ 2 skill ส่วน Dark Knight นะคะจะยาวหน่อย Dark Knight สืบทอดนะคะ เป็นในอาวุธหลักกับสืบทอดเนาะมีการปรับ skill แข็งแกร่งวงล้อแห่งโชคให้ตีมอนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับ skill ความพิโรธของเวดิวให้ตีมอนแรงขึ้น แล้วก็ skill มีดแห่งโชคชะตาก็ตีมอนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีของอเวกอันเดียวปลุกพลังนะคะ คือเมฆดวงดารามืดมนเพิ่มผลพลังโจมตีทั้งหมด 12 นาน 10 วินาทีเมื่อใช้ทักษะนี้นะคะ แล้วก็มีของการเดียนนะคะ 1 skill ชื่อ skill ภารกิจแห่งมังกร แล้วก็มีโนวานะคะ โนวามีการปรับเปลี่ยน buff นะคะ ของสืบทอดพลังนั่นเอง แล้วก็โดซาค่ะ โดซาเป็นการเพิ่มทักษะใหม่เข้ามา ก็คือทักษะแข็งแกร่งสีฤดูจะเป็นท่าชิปซีนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้ ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สามารถใช้หลังจากใช้ทักษะแท กึกได้ด้วยก็คือชิปคิวนะคะ กดหลังชิปคิวเดี๋ยวมันจะออกเลยประมาณนี้ แล้วก็มีการปรับเพิ่มความเร็วในการใช้ทักษะต่อไปนี้ขึ้นเล็กน้อยนะคะก็จะมีโอบล้อมเมฆากระแสรับตาฟาดฟันต่อเนื่องฟาดฟันเงานะคะแล้วก็กระแสฟันขวาง2ครั้งฟาดฟันจุดจบทลายสายหมอกหมอกทึบแสงไล่รำเพลงดาบนะคะบราบราบรา ต่อไปเป็นเรื่องของสนามรบแดงนะคะ ปรับปรุงให้สามารถสำเร็จ quest ต่อไปนี้ที่ดำเนินการในสนามรบแดงกับผู้นำได้นะคะ ก็คือสามารถ ก็คือรับ quest แล้วเข้าสู่สนามรบแดงแล้วก็คือสำเร็จ quest ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าไปคุยในสนามรบแดงอีกรอบหนึ่งนะคะประมาณนี้แล้วก็เพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้ที่สามารถรับได้เมื่อชนะหรือพ่ายแพ้ในสนามรบแดงนะคะก็คือได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนั่นเอง ต่อไปเป็น monster นะคะต้องบอกว่า พื้นที่ล่าเดเคียใหม่3แห่งนะคะที่เขาได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ มันก็ตอนนี้ต้องบอกว่าวันนี้เพิ่มวิหารจันเซี่ยวโคมไฟแห่งเดเคียเข้ามาแล้วนะคะ ก็ ส่วนนอกเหนือจากนี้มันจะมีพื้นที่ล่าโคมไฟเดเคียระดับ2อีก2แห่งด้วยแต่ว่ามันจะ เข้าพร้อมประเทศลูกอรุณโซนะคะเนื่องจากเขาบอกว่าถ้าไม่มีอุปราชันเนี่ยอาจจะทำให้ลำบาก <laughs> เขาว่างี้ ซึ่งนี่นะคะเขาก็บอกว่า เขาได้พิจารณาเพิ่มวัตถุโบราณใหม่ที่เน้นการลดความเสียหายและความสามารถในการหลบหลีกก่อนเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมให้ได้พบกับประเทศแห่งรุ่งอรุณโซเร็วๆนี้นะคะขอให้ทุกท่านเข้าใจ <laughs> การรอคอยอัปเดตนี้และขอบคุณจากใจจริง ก็ใกล้แล้วแหละง่ายๆแต่ว่านะยังไม่รู้เมื่อไหร่อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านี่แหละ เฮ้อโอเควิหารจันเซียวนะคะได้รับการอัปเกรดเป็นโคมไฟแห่งเดเคียแล้ว ก็มีโคมไฟแห่งเดเคียด้วยใครจะไปลอง ใครจะไปลอง ใครจะไปลองก็ไปลองได้แล้วก็หมดแล้วค่ะแพทอัปเดตเราก็ไม่มีกิจกรรมด้วยนะคะ มีแค่นี้จริงจังเจ้า อ่ะต่อไปร้านค้าเพิร์ลนะคะ ร้านค้าเพิร์ลก็คือวันนี้ก็มีน้อยเหมือนเดิมส่วนโดซานะคะก็จะมีเพิ่มชุดปีศาจเงาก็คือชุดนี้กับชุดแทแบ็กเข้ามาให้โดซาใส่ได้แล้วนะคะแทแบ็กนี้เข้ามาก็อย่างว่าเขาเป็นหนุ่มเกาหลีอะเนาะ อ่ะเราก็มีแพ็กเกจชุดพรีเมียมแบบ A นะคะราคา 2,880 บาทขายถึง 5 กันยายนเนาะจะได้รับกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม6กล่องไป แล้วก็เป็นแพ็กเกจแบบ B ราคา 1,680 บาทนะคะกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม3กล่องค่ะแล้วก็แพ็กเกจความทรงจำของช่างแบบ A นะคะราคา 2,317 บาทได้รับความทรงจำของช่างไปเลยทั้งหมด500อันจุกๆแล้วก็ได้รับสเก็ตความทรงจำอีก200เพื่อสแต็ก100นะคะ แล้วก็แบบ B 1,519 บาท เป็นความทรงจำของช่าง 300 อันสเก็ต100 อัน แล้วก็เพียวสแต็ก82 ใบจ้า แพ็กเกจใบเปลี่ยนทักษะ A นะคะต้องบอกแบบ A ราคา 2,520 บาท รับไปเลยจุกๆนะคะ มีให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาใบเปลี่ยนทักษะสัตว์เลี้ยง 20 อัน หรือใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ 20 อัน หรือลูกแก้วของ TR 20 อันนะคะ โดยเลือกได้ 3 อย่างแล้วก็เลือกซ้ำได้ก็คือสมมติว่าจะเลือกใบเปลี่ยนทักษะสัตว์เลี้ยงก็ได้ 3 อันก็เป็น 60 อันไปเลยจุกๆไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะต่อไปแพ็กเกจใบเปลี่ยนทักษะแบบ B นะคะ ก็ราคา 1,220 เอ้ย 1,260 บาท ก็จะเป็นเหลืออย่างละ 10 ใบแทน โดยที่เลือกได้ 3 อันก็จะเป็นถ้าเลือกอันเดียวก็ 30 ใบนะคะ ประมาณนี้ แพ็กเกจมังกรมายาซุกซนนะคะสำหรับอันนี้ใครที่เคยถามแต่อันนี้มันแพงโหมา 8 กล่องห่อสุ่มไปเลยจุกๆ อันนี้ราคา 3,136 บาทนะคะ ก็คือรับน้องห่อมังกรซุกซนมายาไปเลย 8 กล่องจุกๆออกไปสุ่ม สุ่มในที่นี้ก็คือ ถ้าอยากได้มังกรดำนะคะ มันจะต้องออกเป็นรุ่น 1 นะ ถ้าเป็นรุ่น 2 3 4เนี่ยน้องจะเป็นมังกรทองถ้าพูดง่ายๆคือน้องอ่ะก็คือคนละตัวกันนั่นเอง มังกรดำซุกซนกับมังกรทองซุกซนนะคะ ซึ่งอัตราการออกมังกรดำนี้ยากมาก ส่วนอันนี้ก็เบาลงมาหน่อยก็คือ 3 กล่องนะคะ ซึ่งราคา 1,176 บาทนะคะ ทุกวันนี้แม่บ้านยังไม่ได้น้องมังกรดำเลย <laughs> จนไม่หาแล้วเนี่ย ปล่อย โอเค ช่วงนี้แพทมันก็จะเหงาๆหน่อยนะฮะ เพราะว่านั่นแหละรอโซ หลักฐานของกัปตันลดราคาเหลือ 96 บาทนะคะ แล้วก็โอเคชุดบาดากาเนาะจะขายถึงสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครยังอยากได้ต้องบอกว่าใครอยากได้ก็สอยแต่ถ้าใครไม่ไหวก็รอไปก่อนหรือยังไม่ถูกใจก็รอเป็นชุดอื่นนะคะ โอเคเนี่ยสำหรับวันนี้คือหมดแล้ว <laughs> วันนี้แพทคือน้อยนิดมากนะคะ กิจกรรมก็ไม่มีต้องบอกว่ามีแต่กิจกรรมเก่าๆนะคะ ก็คือคูณ 500% นู่นนี่นั่นไปเนาะก็จะแห้งๆหน่อยก็จะนะคะ อันนี้ก็ต้องรอนะคะทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่หวังว่าให้แปลเพจแพลตโตเข้าจบเร็วๆนะจ๊ะโอเค สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้ออย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย